สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสัตว์ที่ร้องว่า มอ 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 นั่นก็คือวัวนั่นเอง วัวมีหลายสายพันธุ์เลยนะ ทั้งวัวไทย วัวฝรั่ง วัวนม และวัวเนื้อ แต่ไม่ว่าจะเป็นวัวพันธุ์ไหน วัวก็เป็นสัตว์ที่น่ารัก ใจดี และมีประโยชน์กับเรามากเลย พร้อมจะฟังเสียงวัว และร้องเพลงสนุกๆกับวัวกันหรือยัง ไปฟังเพลงพร้อมๆกับพี่ป้าป้ากันเลย
นั่งดูวัวมอมอ วัวกินหญ้ามอมอ วัวสีขามอมอ อยู่ในฟาร์มมอมอ นี่ก็วัวมอมอ นั่นก็วัวมอมอ วัวมีหางมอมอ วัวมีเขามอมอ มอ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 เสียงของวัวร้องมอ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 งกันมอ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 เสียงของวัวร้องมอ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 ร้องพร้อมกันมอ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  นั่งดูวัวมอมอ วัวกินหญ้ามอมอ วัวสีขาวมอมอ อยู่ในฟาร์มมอมอ นี่ก็วัวมอมอ นั่นก็วัวมอมอ วัวมีหางมอมอ วัวมีเขามอมอ มอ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 เสียงของวัวร้องมอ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 งพร้อมกันมอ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 เสียงของวัวร้องมอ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 ร้องพร้อมกันว่ามอมอมอ
มาร้องกันอีกรอบ แต่รอบนี้เด็กๆ ช่วยพี่ป้าป้าร้องด้วยนะจ๊ะ ร้องกันดังๆไปเลย รอบนี้จะร้องเร็วขึ้นนะ
นั่งดูวัวมอมอ วัวกินหญ้ามอมอ วัวสีขามอมอ อยู่ในฟาร์มมอมอ นี่ก็วัวมอมอ นั่นก็วัวมอมอ วัวมีหางมอมอ วัวมีเขามอมอ มอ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 เสียงของวัวร้องมอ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 งกันมอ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 เสียงของวัวร้องมอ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 ร้องพร้อมกันมอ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  นั่งดูวัวมอมอ วัวกินหญ้ามอมอ วัวสีขาวมอมอ อยู่ในฟาร์มมอมอ นี่ก็วัวมอมอ นั่นก็วัวมอมอ วัวมีหางมอมอ วัวมีเขามอมอ มอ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 เสียงของวัวร้องมอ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 งพร้อมกันมอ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  เสียงของวัวร้องมอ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 ร้องพร้อมกันว่ามอมอมอ
เป็นยังไงบ้างเด็กๆ สนุกกับเสียงมอมอมอของวัวกันไหม รู้ไหมว่า วัวเป็นสัตว์ที่มีสี่กระเพาะทำให้มันย่อยอาหารได้ดีมาก โดยเฉพาะหญ้า และวัวก็เป็นสัตว์ที่ใจเย็น ชอบอยู่ร่วมกันเป็นฝูง ใครที่ชอบเสียงวัว หรืออยากดูสัตว์ตัวจริงอีก อย่าลืมกดติดตามช่อง PapaKids Thailand จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆ ที่พี่ป้าป้าจะพาไปเจอกับสัตว์อีกมากมายเลยนะ